เดือดอีกเจนนี่รัชนก โดนทักแชทด่าแรงโกงเงินเด็กในค่าย ต้องสตรองแค่ไหนเจนนี่รัชนกแคปแชทให้ดูแต่ละวันต้องเจออะไรบ้าง ล่าสุดมีคนแปลกหน้าทักเข้ามาด่าและยังคอมเมนต์ด่าไม่หยุด ยังคงเป็นดราม่าไม่จบไม่สิ้นสำหรับนักร้องสาวเจนนี่รัชนกสุวรรณเกต หลังจากที่ก่อนหน้านี้โดนวิจารณ์หนักเนื่องมาจากรับบทบาทหน้าที่ผู้ประกาศข่าว ในรายการทุบโต๊ะข่าวช่องอมรินทร์ทีวีเจ้าตัวก็พยายามปรับปรุงตัวตามคำแนะนำจนเริ่มได้รับการยอมรับมากขึ้นทว่าล่าสุด เจนนี่โพสต์ภาพเปิดแชทบุคคลปริศนาทักเข้ามาหาและยังคอมเมนต์ด่าเธอด้วยถ้อยคำรุนแรง พอแค่ให้ดูว่าวันๆต้องเจอกับอะไรบ้าง เจนนี่บอกว่าไม่ได้อะไรนะทุกคน แค่แคปให้ดูว่าแต่ละวันเจออะไรบ้าง ขอบคุณที่ทุกคนเป็นห่วงนะคะ โดยเจนนี่ได้หมดท่าสดชื่น ถือเป็นอีกหนึ่งคนที่เจอดราม่าอยู่บ่อยครั้งด้วยกัน แต่ทุกครั้งเธอก็อดทนผ่านมาได้ หลายๆคนถึงกับบอกว่าเป็นเจนนี่ต้องสตรองแค่ไหนกันนะ แต่ในเรื่องร้ายก็ยังมีเรื่องดีเพราะปีนี้เป็นเหมือนปีทอง นอกจากจะได้รับหน้าที่ผู้ประกาศข่าวแล้ว เจนนี่กำลังจะได้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกภาพยนตร์ของเอกชัยศรีวิชัย และยังได้รับโอกาสเป็นผู้ช่วยผู้กำกับภาพยนตร์อีกด้วย ซึ่งเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่าตื่นมาเช้านี้มีข่าวดีและน่าตื่นเต้นที่สุด จากป้าบุญรอบศรีวิชัยกับการได้รับโอกาสเป็นผู้ช่วยผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องใหม่เรื่องเหมย แถมป้ายังให้เป็นนางเอก อ่านบทเสร็จขนลุกน้ำตาคลอทั้งท้าทายตื่นเต้น และยากมากๆถามป้าว่าลูกจะทำได้ไหมป้าบอกว่าถ้าลูกตั้งใจทำได้แน่นอน สิ่งที่ยากที่สุดในชีวิตกำลังจะเกิดขึ้นอีกแล้ว ฝากเป็นกำลังใจและรอติดตามด้วยนะคะ จะตั้งใจทำทุกโอกาสให้ดีที่สุดค่ะ